สวัสดีครับ คนฮักคนแพงคนมีแฮงนำกัน มื้อนี้พ้อกันกับนิกนอนน้อยคือเก่าครับ มื้อนี้ผมจะพามาไต่เขียดครับพี่น้อง ข้องกับโคมครับพี่น้อง มื้อนี้อาวุธประจำกาย ไป เดี๋ยวผมพาไป วิธีการไต่เขียดของเฮานี่ เฮาต้องเบิ่งตามันเด้อพี่น้อง ตาแบบสองกลมแบบมันสิปอนคอออกมา คันเฮาบ่เห็นมันนี่ แปลว่าบ่ได้ครับพี่น้อง รุ่นนี้รุ่นลิมิเต็ด หาซื้อบ่ได้ครับรุ่นนี้ ไฟประมาณแสนกว่าโวลต์นะ รุ่นนี้ เบิ่งแล้วก็เป็นตามีเขียดเลยพี่น้อง แต่ว่าผมนี่เป็นคนที่บ่เคยหาเขียดเลยพี่น้อง มื้อนี้จักสิได้หยังเลยพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ แล้ว
มันเขียดอีโม่เลย ขี่ข้างๆ นะพี่น้อง
การเขียดเราต้องระวังนะพี่น้อง ครับ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว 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 โอ้ย บ่ได้ ชิบหาย นี่แหละครับพี่น้อง เขียดอีโม่ ได้แล้วครับตัวหนึ่ง โอ้ย เพื่อสิได้ หักขาอยู่บอกว่าเขาหมอทักเนาะ
หัก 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 นี่ เออ นั่นละ โอ้ ได้บ่
โอ้ ไป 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 นกขุมตัวนี้ นกขุมนี่
นกขุม คุบ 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 คุบให้นะ ออกมา
นี่ครับพี่น้อง
ได้ฮอดนกขุม
นกขุมอีหลีตัวนี้
นกขุม
ว้าย ขี้แตกพี่น้อง
เอามาเลี้ยง
ตากล้องอยากเลี้ยงว่าซะ ครับ ผมก็จบการนำเสนอการขุบเขียดครับ พี่น้อง วันนี้ได้บ่หลายปานใดครับ ได้ของหนึ่งกับตัวละกิโลครับพี่น้อง ก็ย่างเป็นโลเลย อ่ะพี่น้อง นี่ผมก็นำเสนอการขุบเขียดเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับ หัวสิงไข่ให้ผมด้วยเด้อครับ ขอบคุณครับ